สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะคลิปที่ เว้าไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ อยู่หลักร้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ ห้าตัวมาครบสองตัวบน
แม่น
ล่าสุดสามตัว
ครับ
ค่ะก็จะมีปู่อารมณ์ดี ปู่เจ็ดสองกับพี่สาวยโส
ครับ
กับขอบพระคุณแนวทางเด้อค่ะสามสำนักงวดว่างหันเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ได้แปดเจ็ดเพลินวันไปชนกันกับยอดผาป่า
ครับ
ก็เลยได้บ่ได้สามโตเด้อค่ะได้สองโตค่ะ คลิปนี้งวดนี้ก็เลยสิลงให้ เอฟ ซี เพิ่น เบิ่งคันเพิ่นมักเนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เอาอีกค่ะ เอาภาพนี้ภาพบรรยากาศอันที่น้ำเชียร์ไปวัดมาเด้อค่ะ
ครับ
อยู่อั่น
อยู่บึงกาฬครับพี่น้อง วัดภูทอกครับ
ค่ะ ค่ะ สิลองเบิ่งเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ
คลิปนี้ก็จะมี เฮ็ดสรุปให้พร้อมครับผม
ค่ะ
แม่น
หลักร้อยอีก
หลักร้อยหลักหน่วยแม่นๆอีก
สรุป เอ่อ ว่าสิเอา
ล่าง
เอ่อสองตัวหรือสามตัวอีกเนาะ
ครับ
ถ้าเสียมันเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่า เป็นตลาดรุ่นอยู่ที่สามตัวเนาะ
แม่น
หลักร้อยทีมงานนั่นเพิ่นกับเขาคือกัน
ครับ
ค่ะ อันเอฟที่เพิ่นถามมาว่า มาโคบล่างนั่นเขามาจากงวดแล้ว งวดแรกที่น้ำเสียลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดที่บ่ลงนั่นก็เข้า ค่ะ ก็ที่เห็นมาอยู่น้ำเพิ่นงวดนี้เป็นงวดที่สาม
ครับ
ค่ะมาครบล่างค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ เข้าจริงค่ะท่านผู้ชมนี่เข้าจริงค่ะสถิติน้ำเชี่ยก็ได้ลงให้เบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกก็ได้สถิติ ท่านผู้ชม ปู่อารมณ์ดีนำเสนองวดแรก
อย่าสี่ท่านเชีย
โอ้ยค่อยลืมเห็นบ่
อืม
เถาเกแล้ว <laughs> เอา พี่สาวยโสคือกันค่ะ
ครับ
พี่สาวยโสนี่เฮานำเสนอสามเจ็ดเจ็ดพุ่นเนาะเถาเนาะ
แม่น
ค่ะสามเจ็ดเจ็ด ค่ะปู่อารมณ์ดีนำเสนอห้าหกสามค่ะ เบิ่งเด้อค่ะปู่มักสิไปหลัก อ่า
หลักสิบ
หลักสิบค่ะท่านผู้ชม
แม่น
นี่ล่ะค่ะ ข้อมูลเต็มนะคะข้อมูล แท้พร้อมค่ะอยู่นี่สามสำนักนี่
ครับ
ปู่กะ สอนเก่ามาเชียเนาะพี่สาวเพิ่นก็สอนให้เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นไปบนรางเด้อค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นไปบนรางแต่ที่แน่ๆไปอัน บนหลายเนาะ
ครับ
ไปบนหลายก็ลางเด้อค่ะเอาแคปไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปไว้ถ้าเบิ่งค่ะ แคปไว้ดูค่ะ เก็บแล้วเด้อค่ะ นี่งวดว่างหันนี่ งวดว่างหันเด้อค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นได้เอ่อ
ได้
ได้หยังคือเฒ่า
ปูบ่ได้ แปดบ่ฮะ
ได้แปดกับ เดี๋ยวขอเบิ่งแป๊บนึง
แปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์ ค่ะพี่สาวยโสหนึ่งกับหกค่ะ แล้วก็ที่เหลือ
ปูเจ็ด
แปดกับเจ็ด
เนี่ยครับผม
นี่ค่ะก็มาเชียร์เพิ่นก็เลยถือแปดเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ งวดนี้ปู่อารมณ์ดีได้หนึ่งกับสามปู่เจ็ดสองได้สี่กับห้า พี่สาวยโสได้ห้ากับศูนย์ค่ะ ห้ากับศูนย์ พี่สาวยโสนี่เพิ่นมักไปเที่ยวหลักร้อยที่เถ่า
เนี่ย
ค่ะ เพิ่นมักไปเที่ยวหลักร้อย
ร้อย หลักร้อยก็ลงให้เบิ่งแล้วเด้อครับผม
ค่ะ
พี่น้องจะเห็นว่าพี่สาวยโสนี่สิเป็นตัวใด
ค่ะ
เอาสามสำนักมาครบสองตัวบน งวดนี้ขอให้มาฮอดสามตัวเลยเด้อครับผม มาครบสองตัวบนก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับก็จะได้ สรุปดึงออกมานะครับผมครับหนึ่งสามสี่ ห้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ ครับ วิ่นกันเลยครับพี่น้องวิ่นกันเลยบาทนี้ครับ สองตัวบนก็จะได้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ครับผมสามสี่สามห้าสามศูนย์สี่ห้าสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ ปาดเบอร์นี้ลง มาครบล่างให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ
ครับ
มาครบล่างนี่ก็เข้าจริงเนาะ
แม่น
ค่ะเข้าจริง นี่แต่เสามาลงตัวนี้ค่ะ
มื้อนี้ถือว่าที่เด็ดเด้อครับผม
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่า เอฟ ซี จะไปไส เพิ่นสิมาเบิ่งก็รอใกล้ๆมือเพิ่น
โอ้เสียโอกาสได้ครับพี่น้อง
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แถมหลักร้อยอีกเท่า
แถมให้หลักร้อยอีกครบเซตเลยครับผม
อืม ครบเสร็จเลขล่างก็ให้สองตัว
นี่ ครับ
บาดนี้หลักร้อยอีก เน้นให้สองตัวอีก บาดนี้มาปิดท้าย
เลขบน
ค่ำคืนวันที่สิบ วันที่สิบเนาะสองวันนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
วันที่สิบ
สองตัวบนอีกค่ะท่านผู้ชม อ่ะกับน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยถือ เอ่อแปดเจ็ดกับพอสามสำนักนี่
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปชนผาป้าพร้อมค่ะ เพิ่นเข้ามาสองสามงวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะไล่ย้อนเบิ่งก็ได้ค่ะ มีเขามีหลุดเนาะช่วงใดก็อยากให้
แม่น
เอฟ ซี ได้นำค่ะ
พี่น้องที่สามารถไล่ย้อนได้ได้อครับผมนี่
ค่ะ
มีสถิติน้ำเชื่อก็ให้เบิ่งแล้ว
ค่ะ
ว่าเข้าจริงบ่เข้าจริง
มีหลุดพร้อมเด้อค่ะมีหลุดย้ำมีหลุด
แม่น มีรถบ้าน
ค่ะ ก็ยังว่าช่วงใดก็อยากให้เพิ่นได้นำนะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชียจะให้ เอฟ ซี เบิ่ง คือจังงวดว่าหันแม่นบ่เฒ่า
ครับ
คือจังงวดว่าหันก็จะมีสรุปให้คือจังเลขล่างเอาแอดวันชัยมาเทียบเพิ่นเข้าเนาะ
ครับ
แอดวันชัยเพิ่นจะเป็นหลักหน่วยบน ว่าหันนี่ นี่เพิ่นมีเจ็ดเด้เฒ่าคันประกบให้เป็นหลักหน่วยเห็นบ่
เอาเจ็ดไว้เป็นหลักหน่วย
อืมมาเบิ่งงวดนี้บัดเฒ่า นี่มาเบิ่งงวดนี้
งวดนี้
ถ้าชนแอดวันชัยปั๊บคือจังเลขล่างเลย ชนตัวใดเฒ่า
ต้น
มีบ่
สี่ตัวเดียว
ชนสี่ตัวเดียวค่ะ
เว้ย
อ้าวถ้าสี่มาเขียนแต่ เอฟ ซี คอมเมนต์ดิสี่รับกิน
หนึ่งสี่สามสี่ ห้าสี่ศูนย์สี่ครับผมในนี้นะ
อืม
ครับว่างไปเป็นหลักหน่วยเลย สี่คู่นี้แหละครับผมถ้าแอดวันใช่เพิ่นเดินแล้วก็อันนี้ สามสำนักนี่ก็เดินเนาะ
ค่ะ
จะได้สี่คู่ที่น่าสนใจที่สุด
แต่ว่า ความฝันของน้ำเชียเนาะ เอ่อ ถ้าสิลดแต้มก็สิก็สิเป็นอายุของน้ำเชียเด้
หนึ่งสี่เลขออกหนึ่งสี่แต่ผมเสียแล้วนี่ ศูนย์หนึ่งสี่
เอาค่ะท่านผู้ชม หนึ่งสี่บ่เฒ่า
เนี่ย
ห่วยคือสิข่อยซื้อลอตเตอรี่หลายแล้วดิ คือหาหนึ่งจะเฮาสิไปลงล่าง
หาหนึ่งสิลงล่าง
โอ้
เพราะว่าหาหนึ่งก็มี
จังใดก็ได้ เอาหลักร้อยใส่แม่เฒ่า
เอาน้ำเชื่อข่อยฟ้าวแล้วนี่ ข่อยจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วศูนย์หนึ่งสี่
ว่าเอาหลักร้อยใส่แม่
เอาหลักหลายก็แต่ว่าเจ็ดกับศูนย์นี่เนาะ
เออ
เจ็ดหนึ่งสี่ก็งามศูนย์หนึ่งสี่ก็งาม
อืม
นี่ชอบส่วนตัวเด้อครับพี่น้อง
เอางวดว่าหันยังมาสามตัวเลยนี่เอานี่เอาแต่อันนี้ล่ะให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่มันถูกเนาะ
แม่นแอดวันชัยก็มีเจ็ดที่ส่วนกันที่ลงมาเป็นหลักหน่วย
อืม
โน่นนี้แอดวันชัยถ้าเพิ่นเข้าหลักหน่วยอีกก็สิเป็นสี่ครับผม
มามาน้ำเสียจะสรุปให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม เอา นี่มื้อเช้าลงตัวนี้เลขราง
ครับ
มาครบร่าง โอ้ยอยากเฮ็ดได้แบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่อยากได้แบบนี้
ครับผม
หลายก็เอาซ้ำนี่ หลายก็เอาเพราะว่า เอฟ ซี สิมาหาตัวตัดเอาดอกนี่ มาครบล่างน้ำเชี่ยลงไปแล้ว แล้วต่อมาก็จะเป็นหลักร้อยเนาะ
ครับแม่น
ค่ะนี่ค่ะ
สุดนี้ขอให้แตกบนรางเด้อครับผม
หลักร้อยแล้วต่อมาก็จะเป็นมาครบสองตัวบน
ครับ
นี่ค่ะสามสำนักเด้นี่ เอาผิดถือเข้ากับบ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับเบิ่งแพรรี่ตัวบาดนี้ โอ้จะเห็นยังพี่น้องเอาแค่เส้นไปครับผม
แต่สร้างอีหลีดีค่ะท่านผู้ชมเด็กดื้อ
<laughs>
ค่ะ เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ เข้าจริงเด้อครับผมนี่ ตามสำนักนี่
เอาเถ่าเจ้าว่าศูนย์หนึ่งสี่ติ
ศูนย์หนึ่งสี่
คันศูนย์หนึ่งสี่พี่สาวยโสสิไปลอยอีกบ่เพิ่นมักไปแต่เที่ยวหลักลอยดิ
เนาะ
อืม
ไปรักต่อยดีเด้อครับผมนี่
ว่าหันก็ลอยเห็นบ่มีลอยใส่อีกเถ่าพี่ก็ลอย พี่ก็ลอย
แม่น ครับ
เพิ่นมักไปเที่ยวหลักลอย เออเอาลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว
ครับ
ก็มาเชียร์มีกระซิบกระซาบด้วยค่ะศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่เที่เป็นไปตามนี่ครับผมเพราะว่าอันเลขของหลักหน่วยบนแอดวันชัยเพิ่นครับ
แม่นดิ
แม่นแม่นเนาะติดสี่สิดีครับผม
ศูนย์หนึ่งสี่
แต่ว่าในหันกับบ่มีแต่หนึ่งสี่เนาะ
อืม
ที่มีหาสี่กับเป็นไปได้สามสี่ก็ได้ครับผม
อืม
ครับ
ถ้าหาซี่นี่สิไปส้นอาจารย์ขอนแก่นเด้
อืม
ค่ะ
สูตรนั่น
ถ้าหาหนึ่งนี่น้ำเชี่ยเลยดินี่หนึ่งหา
<laughs>
เอาค่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมนำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางถ้ามักเข้าก็จะคอยตามค่ะเพราะว่าสามสำนักนี่ข้อมูลเพิ่นเข้าจริงนะคะท่านผู้ชมเข้าจริงทางช่องก็อ่ายอมรับเลยว่าเขาอีหลี
แม่น แม่นสถิติพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
อืม
ไปย้อนเบิ่งก็ได้ครับผมงวดว่างหันกับเขาอีหลีครับ
ค่ะ อ่าปูมีแต่ปูเจ็ดสองเท่านั้นเพิ่นสิเป็นเลขบนล่างเห็นไหม
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเดินบนดีเด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพี่สาวยโสกับปู่อารมณ์ดีเพิ่นเป็นบนเลยแต่ว่าพี่สาวยโสนี่เพิ่นมักไปเที่ยวหลักลอยเนาะ
ครับ
ค่ะจังใดก็แม่นค่ะสามสำนักนี่แต่ว่างวดนี้สิเป็นจังใดมาเบิ่งกันวันที่สิบหกสิฮอดนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะที่น้ำเชียลงกับเก่ามาเชียเลขวิ่งเพิ่นกะถือว่าแม่นเด้ค่ะท่านผู้ชมสามสำนักนี่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ